ตายหนึ่งตาย อุ้ยยิงโดนไม่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าศพมันมีฮิตแพ็คไหมเฮ้ยคุณมีคน
ตรงไหน
ช็อตนี้คือมีคนดักอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมส่งเพื่อนไปตายแล้วอันนี้คือผมรู้แล้วผมกำลังดักเขาคืนนะครับ
ตาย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 มันตายมันตาย
อยู่ล่างกับหมด
เปิดทำพรื้อ ส่วนตอนที่จะเป็นตอนที่ผมเข้าปะทะในลานทหารเล็กนะฮะแต่ว่าเสียงเกมมันไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วยจริง
ไม่เห็นผมหรอกไม่เห็นผมหรอก ผมมีคนตายกลางลานเลยอ่ะ คุณเห็นตรงตัวทีที่ผม mark ไว้ให้ไหม โอเคโอเคโอเค อุ้ย โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง น่าจะมีสองตัว
ช้าเป็นบ้า
แต่กูอะเพื่อนที่แสนดี
แสบสัตว์ชั่วอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์
Really, bro? Really gonna do me like that?
เมียก็ไก่
โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ จนชิบหาย
สัตว์วะ
หัวกูนี่อุ่นเลย
เอ้าผมตายโอ้ย เจอละมันอยู่ตึกที่เราเคยซุ่มอ่ะ
ซึ่งจะ
เจอมันละเจอมันละผมกำลังวิ่งไล่ตามมันอยู่
ดิ ข้าม
Goodbye dude.